สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเล่ามาสิกับผมเก่งครับกับประเด็นที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้นะครับเกี่ยวกับการรอคิวเพื่อซื้อของในร้านสะดวกซื้อครับ เข้าใจว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะครับก็คงมีประสบการณ์ในการซื้อของจากร้านสะดวกซื้ออยู่แล้วนะครับแต่ในบางครั้งนะครับเราเนี่ยอาจจะต้องต่อรอคิวเนี่ยค่อนข้างนานทั้งที่นะครับเคาน์เตอร์ในการจ่ายตังค์เนี่ยมีประมาณ 3-4 เคาน์เตอร์แต่กลับเปิดเคาน์เตอร์ในการจ่ายตังค์ให้เราบริการเนี่ยเพียงแค่เคาน์เตอร์เดียวลูกค้าเนี่ยก็เยอะแต่ว่าจำนวนของพนักงานเนี่ยก็เยอะไม่น้อยหน้ากันมีทั้งพนักงานที่อยู่หลังเคาน์เตอร์ทำบัญชีอยู่หรือว่าชงกาแฟอยู่หรือว่าจะมีพนักงานเนี่ยที่อยู่หลังร้านไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจัดของหรือทำอะไรต่างๆนะครับและหลายครั้งเนี่ยก็คิดใช่ไหมครับว่าทำไมเนี่ยช่วงเวลาที่ลูกค้าเยอะๆไม่เอาพนักงานเหล่านั้นเนี่ยมาช่วยในเรื่องของการคิดเงินกับลูกค้าก่อนเพราะว่าบางครั้งเนี่ยช่วงเวลาของลูกค้าเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่เร่งด่วนจริงๆเช่นลูกค้าเนี่ยต้องเข้างาน8โมงแต่ว่าตอนนี้ประมาณ7โมงครึ่งแล้วลูกค้าเนี่ยจะต้องรีบจ่ายตังค์เพื่อรีบเข้างานช่วงเวลาประมาณนี้ขายของดีแล้วก็คนค่อนข้างเยอะน่าจะเกณฑ์คนหรือเกณฑ์พนักงานเนี่ยมาช่วยกันในการคิดเงินลูกค้าเนี่ยก่อนดีกว่าไหมซึ่งข้อความต่างๆเหล่านี้นะครับหลายๆคนเนี่ยก็สงสัยและมีคุณพี่คนหนึ่งนะครับที่เอาไปตั้งนะครับเป็นในส่วนของข้อความนะครับบนเพจของ Facebook โดยข้อความเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เวลาไปร้านสะดวกซื้อมีคนรอจ่ายคิวจ่ายเงินยาวแต่พนักงานคิดเงินแค่คนเดียวบางทีเห็นคนหนึ่งยืนคิดยอดบัญชีคนหนึ่งจัดของอีกคนหนึ่งอยู่หลังตู้แช่ทำไมเขาไม่รีบมาคิดเงินให้ลูกค้าก่อนรอแป๊บนะครับเดี๋ยวผมมาพิมพ์ต่อไปคิดเงินก่อนลูกค้าจะตะโกนด่าเอาและ ซึ่งหลังจากนะครับที่พี่คนนี้แชร์ข้อมูลหรือว่าแชร์ข้อความตรงนี้บนเพจ Facebook ของนักพี่แกนะครับก็จะมีความคิดเห็นเนี่ยออกมาค่อนข้างไปในทิศทางเดียวกันเลยนะครับว่าไม่เข้าใจว่าเนี่ยทำไมช่วงเวลาเร่งด่วนหรือว่าช่วงเวลาที่ลูกค้าเยอะเนี่ยไม่มาช่วยคิดเงินก่อนนะครับซึ่งกระทู้นี้นะครับก็จะมีผู้ที่เป็นคล้ายๆกับว่าอินไซต์นะครับเข้าใจว่าเป็นพนักงานเก่าของร้านสะดวกซื้อชื่อดังร้านนี้นะครับก็ออกมาอธิบายประมาณว่าพนักงานแต่ละคนเนี่ยจะมีหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไปนะครับไม่ใช่ว่าพนักงานทุกคนเนี่ยจะต้องมีหน้าที่ในการคิดเงินเท่านั้นนะครับซึ่งการทำงานในร้านสะดวกซื้อนะครับค่อนข้างเป็นระบบเลยครับว่าจุดๆนี้เนี่ยเขาจะต้องทำให้เสร็จภายใน8โมง9โมง10โมงหรือว่า11โมงนะครับอันนี้นะครับอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่พนักงานท่านนั้นๆเนี่ยไม่สามารถปลีกตัวเพื่อมาช่วยคิดเงินในช่วงเวลาเร่งด่วนอย่างนั้นได้นะครับก็ยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าเกิดว่าพนักงานท่านนี้มีหน้าที่หลักเลยนะครับในการส่งยอดนะครับซึ่งการส่งยอดเนี่ยเขาจะบังคับเลยนะครับว่าต้องส่งก่อนหรือตรงเวลาห้ามส่งล่าช้าถ้าเกิดว่าเขาต้องส่งยอด8โมงและช่วงเวลาประมาณ7โมง50 7โมง45มีลูกค้าเข้ามาค่อนข้างเยอะพนักงานท่านนี้นะครับก็จะไม่สามารถเข้ามาช่วยในเรื่องของการคิดเงินได้เพราะว่าทางตัวเขาเนี่ยจะต้องทำการปิดยอดแล้วก็ส่งเนี่ยภายใน8โมงเช้านั่นเองนะครับก็จะเป็นกฎระเบียบนะครับที่ค่อนข้างเคร่งครัดของร้านสะดวกซื้อนั่นเองนะครับ ในมุมมองของผมนะครับในมุมมองของผู้บริโภคนะครับเพราะผมเนี่ยก็มีการซื้อของในร้านสะดวกซื้อเนี่ยค่อนข้างบ่อยนะครับถ้าเกิดว่าเราต้องรอคิวนานนะครับถ้าเป็นผมผมก็รอนะครับเพราะคำว่านานของแต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากันนะครับโดยส่วนใหญ่จากประสบการณ์ผมที่รอเนี่ยส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเกิน5นาทีนะครับเพราะน้องเขาเนี่ยก็คิดตังเร็วอยู่นะครับและคิวเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบเยอะขนาดเป็น10 20 30คนนะครับอย่างมากก็ประมาณ 4-5 คนประมาณนี้ ก็ประมาณ5นาทีก็เสร็จแล้วนะครับเป็นผมเนี่ยผมก็เลือกที่จะรอนะครับหรือในบางกรณีนะครับที่เราเนี่ยรีบจริงๆรอไม่ได้จริงๆนะครับก็อาจจะยังไม่ซื้อสินค้าชิ้นนั้นนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าต้องซื้อจริงๆเนี่ยเข้าใจว่าร้านสะดวกซื้อเนี่ยมีหลายร้านมีหลายคู่แข่งนะครับเราอาจจะลองหยิบหรือว่าลองซื้อเนี่ยจากทางคู่แข่งหรือว่าจากทางร้านอื่นเนี่ยก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเช่นกันนะครับครับแล้วเพื่อนๆล่ะครับเคยมีประสบการณ์รอจ่ายเงินแล้วแบบช้ามากๆที่สุดเนี่ยเป็นเวลากี่นาทีหรือกี่ชั่วโมงนะครับก็ลองคอมเมนต์แบ่งปันให้เพื่อนๆฟังเนี่ยข้างใต้คอมเมนต์ได้นะครับ